สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาทำบุญนะครับ ไหว้พระทำบุญที่ วัดซับเจริญตำบล ซับไม้แดงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเข้าไปข้างในวัดกันนะครับว่าวัดจะสวยสักแค่ไหนครับ ผมนะฮะ ทราบมาว่านะครับวัดนะค่อนข้างสวยนะครับนะตอนนี้นะครับกำลังพัฒนาเป็นอย่างมากนะครับนี่คือบริเวณนะครับบริเวณ ทางเข้าวัดนะฮะอยู่ในป่าอ้อยเลยนะครับ <laughs> บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราขี่เข้าไปดูกันนะครับเขาบอกว่าอีกประมาณนะฮะประมาณ 200 เมตรก็ถึงแล้วนะครับเลี้ยวขวาตามป้ายนะครับ ตามป้ายนี้เลยนะฮะใครจะมานะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าวัดกันครับ เราก็เข้ามาถึงนะครับ หน้าประตูทางเข้าวัดแล้วนะครับนะวัดอยู่กลางป่าอ้อยป่ามันเลยนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในนะครับ ดูบรรยากาศนะครับโดยรอบนะครับ นะฮะ นะครับ วัดสวยนะครับนะมีโอ้โหท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ยืนคู่เลยนะฮะ แล้วก็มีพญานาคคู่นะครับ นะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในวัดกันครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับบริเวณภายนอกนะครับ วัดซับเจริญนะครับ นะมีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็พญานาคคู่นะดอกบัวด้านหน้านี่นะครับนะ หลังจากที่ผมเมื่อกี้นะ ผมได้เดินไปคุยกับท่านนะหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ ท่านบอกว่าวัดนะครับทยอยสร้างมาประมาณ 10 ปีแล้วนะครับนะก็ได้ปัจจัยจากนะฮะชาวบ้านนะครับมาทำบุญนะครับ ท่านก็นำมาพัฒนาวัดอย่างต่อเนื่องนะครับนะ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับนี่ก็จะสร้างเป็นนะฮะ เป็นลักษณะศิลปะขอมนะครับนะ ศิลปะขอมผนวกกับศิลปะร่วมสมัยนะครับนะนี่นะครับ สมัยธาราวดีว่างั้นนะครับ หลวงพ่อว่านะครับนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับนะ วัดสวยจริงๆครับนะถ้าทำเสร็จนี่จะสวยมากนะครับนะ ครับอยากให้เห็นกันนะครับนะ ด้านในก็จะมีนะครับดูครับนะ เป็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ครับนะครับนะฮะ บรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศนะครับนะครับ อยู่กลางป่าอ้อยเลยนะฮะบรรยากาศดีนะครับนะ เชิญชวนครับเชิญชวนนะครับ ใครที่มีโอกาสผ่านมาทางตำบลซับไม้แดง อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แวะเข้ามาทำบุญได้นะครับ วัดซับเจริญ จับ GPS เข้ามาได้เลยนะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ ร่วมสร้างวัดกันนะครับนะวัดสวยครับนะกำลังพัฒนาครับนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันครับลวดลายครับสวยงามครับนะฮะ ดูครับ ดูบรรยากาศครับ สวยครับ เราไปชมบรรยากาศด้านในกันครับอันนี้คือบรรยากาศสดๆในวัดนะครับ นะฮะ นะครับ ดูท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ครับ ด้านในกำลังก่อสร้างอย่างสวยเลยนะฮะ เชิญชวนครับเชิญชวนมาร่วมทำบุญกันได้ครับนี่ฮะกำลังก่อสร้างเลยฮะ นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่เลยครับ ดูครับ เห็นไหม ท้าวเวสสุวรรณกายแดงแล้วก็กายเขียวนะครับ เห็นไหมครับนะฮะ กำลังเริ่มกำลังก่อสร้างกันนะครับ สวยเลยครับ บรรยากาศนะครับ เชิญชวนครับใครที่นะฮะมีโอกาสได้ผ่านมาทางนะฮะ ตำบล ซับไม้แดงนะครับอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นะครับ เชิญชวนครับ มาร่วมทำบุญกันได้ครับนะฮะเห็นไหมครับ นี่จะเป็นบรรยากาศด้านในวัดนะครับ กำลัง เมื่อกี้ผมได้คุยกับท่านหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับท่านบอกว่าจะเทพื้นหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่กุฏิวัดนะครับเป็นกุฏินะครับเป็นหอระฆังนะครับ สวยครับเมื่อกี้ผมไปร่วมทำบุญนะครับกับท่านหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ ร่วมทำบุญสร้างวัดกันนะครับท่านก็เมตตานะครับ ให้เป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ มาสององค์นะครับนะฮะแล้วก็เป็นรูปหล่อพระศิวลีนะครับ แล้วก็เป็นเนี่ย ได้เป็น รูปเหมือนของท่านหลวงพ่อเจ้าวาดครับไตรมาสปี62ครับวัดซับเจริญนะครับเป็นรูปหล่อ เดี๋ยวแกะดูแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวแกะให้ดูครับเปิดให้ดู ครับเป็นรูปหล่อท่านหลวงพ่อเจ้าวาดครับ มองเห็นไหมเอ่ยนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับได้มา2องค์ครับนะฮะท่านก็ แล้วก็นี่ครับเป็น ขอร่วมเชิญชวนนะครับเป็นกฐินทอดกฐินสามัคคีนะครับณวัดซับเจริญหมู่ที่9ตำบลซับไม้แดงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ในวันอาทิตย์ที่31ตุลาคมนะครับนะ ผมก็จะมาร่วมทำโรงทานนะครับใครอยากมาร่วมบุญทำโรงทานก็นะครับมาได้นะครับ นะติดต่อผ่านผมก็ได้หรือว่าติดต่อนี่ฮะ เบอร์โทรทางวัดก็ได้ครับนี่ฮะมีไหมเบอร์โทรนะฮะ <laughs> นะครับติดต่อกันนะครับนะ ใครอยากถวายปัจจัยร่วมทำบุญเดี๋ยวผมจะวันบุญกฐินผมก็จะมาร่วมนะฮะทำโรงทานนะครับ เดี๋ยวไปคิดก่อนว่าจะทำเป็นโรงทานอะไรดีนะครับเอาอะไรมาแจกดีนะครับ ร่วมทำโรงทานกันนะครับนะบุญใดเล่าจะเท่าสร้างวัดวาอารามนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ